สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนคุยในหัวข้อเรื่อง การสวมถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์นะครับ ผมขอถามทุกคนตรงๆเลยนะครับว่า ถ้าในคืนนี้ทุกคนมีโอกาสได้มีเพศสัมพันธ์ ทุกคนจะหยิบถุงยางอนามัยขึ้นมาสวมใส่หรือไม่ บางคนก็อาจจะตอบว่าแน่นอนสิ พอรู้ว่ามันปลอดภัย แต่บางคนก็อาจจะตอบว่าไม่เอาดีกว่าขี้เกียจกลัวเสียบรรยากาศ คู่รักของเราไว้ใจกันได้ วันนี้นะครับ ผมอยากชวนทุกคนมาหยุดคิดสักนิดนะครับว่า ถุงยางอนามัยนะครับ ไม่ได้ช่วยแค่ป้องกันโรคหรือตั้งครรภ์นะครับ แต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบอย่างหนึ่งต่อตัวเราเอง แล้วก็คนที่คุณรักนะครับ เพราะสุดท้ายนี้ความสุขไม่ควรมาพร้อมความเสี่ยงนะครับ ในฐานะนักศึกษานะครับ ที่อยู่ในช่วงวัยที่เต็มไปด้วยพลัง ความรัก ความใคร่ ความอยากรู้อยากลองนะครับ ซึ่งความอยากรู้อยากลองเนี่ยมันไม่ผิดเลยนะครับ แต่เราไม่ควรลืมเรื่องสำคัญไปนะครับ ก็คือความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ดังนั้นผมมีประโยชน์ของถุงยางอนามัย 2 อย่างมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ ก็คือ1นะครับถุงยางอนามัยนะครับ สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HIV ซิฟิลิส เริม หรือว่าหนองในนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับกรมควบคุมโรคได้มีประกาศออกมาว่า กลุ่มวัยรุ่นอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 28 ปี มีอัตราการติดเชื้อสูงมากเลยครับ เป็นสาเหตุมาจากของการที่เราไม่สวมถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะครับ แล้วก็2นะครับการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นะครับ อาจทำให้เราเสียทั้งการเรียน การงาน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่อาจเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับ ก็ยังมีคนที่คิดว่าเราไม่สวมถุงยางอนามัยก็ไม่เป็นไร เหตุผลที่ได้ยินบ่อยก็เลยนะครับ ก็คือคู่ของเราไว้ใจได้ เรารักกันอยู่แล้ว แต่ความจริงก็คือความเสี่ยงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคู่นอนเพียงอย่างเดียวนะครับ แม้จะรักกันมานานหรือมีแฟนคนเดียวก็ยังมีความเสี่ยง เพราะเราไม่สามารถรู้ประวัติทางเพศสัมพันธ์ของอีกฝ่ายได้เลย แล้วก็อีกเหตุผลนะครับ กลัวเสียบรรยากาศ แต่เอาจริงนะครับ อารมณ์มันจะเสียยิ่งกว่านี้ ถ้าคุณต้องมานั่งเสียใจเพราะโรคหรือปัญหาที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่จะมาบอกทุกคนนะครับ คือ 1นะครับ เตรียมถุงยางไว้ใกล้ตัวเพื่อไม่ให้เสียจังหวะ 2นะครับ พูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจไม่กดดัน เช่น เราใส่ถุงยางกันเถอะนะ จะได้ปลอดภัยทั้งคู่ หรือใช้มุกเบาๆสร้างบรรยากาศ เช่น ใส่ถุงยางและปลอดภัยแถมหล่อด้วย ตลกกันไหมครับ ก็อาจจะตลกก็ได้ครับ โอเคครับ ไปต่อครับ และจำไว้นะครับว่าการพกถุงยางไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ แต่คือการเตรียมตัวที่ชาญฉลาดนะครับ อย่าลืมพกถุงยางไว้เสมอนะครับ เหมือนพกบัตรนักศึกษานะครับ ไม่ได้ใช้ทุกวัน แต่ถ้าวันไหนที่ต้องใช้มัน มันจะช่วยคุณได้แน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ เรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ต้องเป็นเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะครับ การใส่ถุงยางก่อนมีเพศสัมพันธ์นะครับ คือการเคารพตัวเองแล้วก็เคารพคนที่อยู่ตรงหน้าคุณ ตั้งแต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนพกถุงยางไว้เสมอ และใช้ทุกครั้ง ไม่ว่าคู่นอนของคุณจะเป็นใคร เพราะการป้องกันไม่ใช่แค่การดูแลสุขภาพ แต่คือการรักษาอนาคตของเราแล้วก็อีกฝ่ายและทุกๆคนด้วยครับ และจงจำไว้นะครับ สุดท้ายนี้ใส่ถุงไว้ปลอดภัยกว่านะครับ สวัสดีครับ